Beside นั่นดูเราดูการใช้ดีกว่านะคะ Beside ใช้ยังไงคะ Beside Don't worry, I'm here beside you. ไม่ต้องกังวลนะ ฉันอยู่ที่นี่ข้างๆเธอ ตัวฉันเนี่ยไม่ได้ว่าอยู่ข้างติดกันหรอกนะคะ แต่ว่าใจฉันเนี่ยค่ะอยู่กับเธอนะคะ beside you อ่าเป็น manner ได้ beside อีกอย่างหนึ่งต้องดูดีๆนะคะ beside มันมี s กับมันไม่มี s ไอเนี้ยมี s หรือไม่มี s คะ มี s ค่ะ ต้องระวังนะคะ จริงๆ แล้วมันไม่มี s อะค่ะ ถ้า beside มี s จะแปลว่า moreover งั้นลบ s ออกให้ด้วยนะคะ beside ที่เราจะใช้เนี่ย ถ้าเป็น s ก็คือเอ่อเหมือนคำว่า moreover นะถ้า beside ข้างๆ จะไม่มี s by ค่ะ I go to my college by bus, by car, by train แล้วเดินเท้า On on foot ไม่ใช้ by นะคะ ถ้าเดินเท้าใช้ on ค่ะ By เป็นเวลาก็ได้ด้วยนะคะ แปลว่า before ก่อน I will meet you by eight o'clock ก่อนแปดโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ In อันนี้ in เยอะ in ใช้ยังไงคะ In เยอะมากเลยนะ ถ้าเป็น in แล้วบอกด้วยช่วงเวลา เช่น in the morning จะมี the แต่ถ้า in แล้วตามด้วยฤดู เป็น in winter, in summer ไม่มี article the in year นะคะ ถ้า ถ้าเป็นวันที่ มีวันที่ด้วย มีเดือนด้วย ไม่ใช่ in แล้วนะคะ ใช้ on ให้ให้รู้ลักษณะการใช้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพอเจอประโยคแล้วมันจะนึกออกว่าจะใช้ preposition ตัวไหน Near ค่ะ ใกล้ ไอ้กลุ่ม near นี่มีคำว่า next to นะคะ กลุ่มเดียวกับคำว่า beside กลุ่มเดียวกับคำว่าอะไรอีกอะ close to ถ้า near นี่ก็คืออยู่ใกล้ๆกันนะคะ แต่ถ้า next to เนี่ยถัดไปเลยอย่างพี่ยอดกับอาจารย์เนี่ยค่ะ next to เลย On to ค่ะ บอกอะไรคะ อันนี้บอก direction นะคะ ฮ่าไม่เคยใช้เหมือนกันค่ะคำนี้ อะไรที่หนูไม่ชัวร์หนูไม่ใช้เขียนค่ะ เอาง่ายๆนะคะ ภาษาอังกฤษมันผิดง่ายมาก งั้นก็คือว่าคำไหนไม่ชัวร์อย่าใช้ค่ะ แม่ มันก็ต้องมีสักคำ on to ลักษณะใช้คล้ายเหมือน to อะค่ะ ถามอาจารย์สุจิรานะคะตอนใช้ ค่ะ near นะคะ บอก position ค่ะ ตำแหน่ง Over เหนือ บอกอะไร บอก บอก position throughout direction under position ข้างใต้ upon direction บอก time ได้ด้วยนะ Once upon a time นานมาแล้ว ให้คำคำหนึ่งชอบมากคำนี้ เมื่อกี้ใช้คำว่าอะไรนะ Once upon a time ใช่ไหมอีกคำหนึ่ง once in the blue moon แปลว่า เคยเห็นพระจันทร์สีสีฟ้าไหมล่ะคะ เคยเห็นปะวุยพี่พึ่งพยักหน้าด้วย พระจันทร์สีฟ้า เคยเห็นไหมคะ พระจันทร์สีฟ้า once in the blue moon แปลว่า ครั้งนาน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 กว่าจะเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง นี่คือ once in the blue moon งั้นเวลาที่ ใช่ไง ใช่ มันไม่มีจริงไง คือนานมาก ไม่ใช่ว่าไม่เกิดขึ้นเลย เกิดขึ้นแต่นานมากๆ งั้นเวลาแบบนานๆ เพื่อนจะทำอะไรให้ก็บอกว่า thank you once in the blue moon นานๆ เธอจะทำให้ฉันนะ อย่างนั้นได้นะคะ เปรียบเทียบว่าเป็นการเปรียบเปรยค่ะ มันเป็นชื่อหนังเรื่องหนึ่งด้วย หนังญี่ปุ่นจำได้ อะไรคะ บนค่ะ ใช้เหมือนคำว่า on up on <laughs> อย่าออก up on นะคะ ออก up on คือเด็กบางคนออก up on ไงคะ up กับ on บวกกัน ค่ะ หนูก็ไม่ห้ามนะ เป็นจินตนาการของเขาแต่หนูแก้ให้ถูก about ค่ะ ก็บอกอะไรได้บ้าง Time ก็ได้ อืม ใช่ manner ก็ได้ โยง about ไปที่ concerning อะค่ะ ความหมายเดียวกัน concerning ส่วนใหญ่จะใช้ในลักษณะที่เป็นแบบ formal language พวกภาษาราชการเนี่ยจะใช้เยอะ Thank you thank you for your letter concerning the matter you wrote อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือ about นั่นแหละค่ะ คือภาษาราชการที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ จะเหมือนราชการไทยมากคือ เยินเยอะ against ค่ะ ต่อต้าน ต้าน พิง เอนได้หมดเลย action ที่มันแบบต้านกันนะคะ as นี่ as ใช้เยอะนะ as เป็น connection ก็ได้ as เป็น preposition ก็ได้ Below ค่ะ บอกอะไรนะคะ below บางเล่มมันบอกว่าเป็น direction เป็น movement ได้ Between อ่า เนี่ย ระหว่าง งั้นถ้าเจอ between ส่วนใหญ่มักจะมี and ยกเว้นว่า between you รู้แล้วว่า you เนี่ย you สองคน I will sit between you ก็คือมีกันสองคนน่ะ และฉันนั่งตรงกลาง Except ค่ะ ยกเว้นนะคะ บอกอะไรคะ manner Inside ก็บอก บอกอะไร บอก position อยู่ข้างใน Inside ก็จะต้องมี outside ด้วย off off ได้หมดเลย off อะไรอ่ะ เป็นของของอะค่ะ โอเค Demonstration school of opposite ตรงข้าม past past ไหนอะ past อดีตหรือ past ผ่าน past ผ่าน till till นี่เป็น time underneath ข้างใต้บอก movement บอก direction with manner เป็น manner with with someone above above เหนืออ่า along get along เอาไปด้วยกัน I work ไม่ใช่ I walked along the beach ก็คือเดินขนานไปกับชายหาด งั้น get along ก็คือเราก็เดินไปด้วยกันนะคะ get along มันเป็น direction at โอ้เยอะแยะมากมาย beneath เหนือ ก็ underneath ข้างใต้ beneath ก็ข้างบน beyond beyond นอกจาก despite even กลุ่มเดียวกับพวกแม้ว่า but อะไรพวกนี้ค่ะ for ชัดเจน for you เนาะ for time ก็ได้นะ ใช้ใน present perfect time ก็ได้ into direction เข้าไปข้างใน off out since อันนี้ง่าย to until ง่าย within time บอกเวลาภายใน across ชัดเจน direction among place ใช่ งั้น เคยเจอคำนี้ไหมคะ each other ถ้าบอกว่า we love each other รักกันกี่คน สองคน ถ้า we love amongst other ก็คือรักกันหลายคน พวกเรามีมากกว่าสอง ชัดเจนปะชอบไง ง่ายไง รักสามเศร้าจ้ะ <laughs> โอเค อ่ะ before นะคะ เป็น time beside โอ้ได้สองคำเหรอเนี่ย เอ้ยนี้ เออ S แต่เคย beside S หนูเจอว่าเป็น moreover นะ เดี๋ยวหนูเช็คให้ but but เหมือน despite even แม้ว่าแม้แต่ down ค่ะ down บอกอะไรจ๊ะ direction from time place ก็ได้นะ like manner on แล้ว on นี่ง่าย outside ก็ข้างนอก through บอก direction เหมือนคำว่า see through เสื้อผ้าที่มองทะลุผ่านเนี้ยค่ะแล้วเด็กชอบ เพราะว่าหนูยกตัวอย่างว่าหนูรู้จักแมคโดนัลล์แบบ drive through ป่ะคะ เด็กก็จะทำหน้างงว่ามันคืออะไร drive through แมคโดนัลล์เคยเจอป่ะคะ แถวกรุงเทพมหารังสิตก็จะเป็นง่ายๆก็คือว่าแมคโดนัลล์ที่เราขับรถผ่านเข้าไป สั่งจ่ายเงินรับของแล้วออกมาเลย ไม่ต้องจอด เหมือนถ้าเมืองนอกก็จะเป็น drive through cinema ก็คือขับรถเข้าไปนั่งดูหนังใช่ ค่ะ toward ค่ะ toward toward ก็มุ่งไปใช่ up เป็น direction without I can อะไรนะ เพลงอะ หาจ้า without บอก manner นะจ๊ะ ปราศจาก อะไรนะ เหมือนกันเลยจ้ะ ผ่านเหมือนกันทะลุผ่านเหมือนกัน ไม่ใช่ออกเหมือนกันทะลุผ่านอะไรเหมือนกันหมดเลย อ่าดูนะคะ คราวนี้ เมื่อตอนที่เราเรียน noun มันก็มี compound noun ใช่ปะเรียน adjective ก็มี compound adjective เรียน preposition ก็มี ค่ะ compound preposition นะคะไอ้นี้มีคำไหนไม่รู้บ้างดีกว่า according to ใช้ในการอ้างถึงนะคะ aside from ก็อ่า besides นอกจากนี้ in back of ข้างหลังเลยจ้ะ instead of แทนที่ out of <laughs> my phone is out of order <laughs> เสียค่ะ out of the order งั้น out of ต้องระวังนะคะ ว่าใช้กับ verb ตัวไหนแล้วใช้กับนามตัวไหนนะคะ ความหมายเปลี่ยนนะคะ งั้นพยายามบอกว่า preposition ถ้าจำเป็นความหมายแล้วไม่รู้การใช้จะลำบากมากเลยค่ะ เพราะจะเลือกใช้ไม่ถูก เพราะอย่างคำว่า out of order เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันออกจากอะไรนะคะ คือมันเสียมันมันทำงานไม่ได้ เหมือน run out of ก็คือ run out of run แปลว่า วิ่ง out of <laughs> มันจะแปลว่าวิ่งออกจากไหมล่ะคะ ไม่ แต่ว่ามันบอกว่าใช้ไปจนหมด ไม่เหลือไว้เลย เหมือน my sugar runs out of ก็คืออ๋อใช้ใช้น้ำน้ำตา น้ำตาเนี่ยหมดไปแล้ว ahead of อะไรนะ head อะเอาหัวพุ่งไปอะ action นั้นเลยอะ งั้นภาษาอังกฤษเขาจะสร้างคำจาก action ไงคะ because of บอกไปแล้ว นะใช้เหมือนกับคำว่า because ตามด้วย noun หรือว่า noun phrase in front of.